ก็อยากให้เข้าทุกคน เพราะว่าพ่อไวฝันเองซื้อเองครับ FC ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยครับ ก็มาตามความฝันของพ่อไวอีกเช่นเคยนะครับ FC ผม งวดที่ผ่านมาก็แห่งพลาดไปเนาะครับเนาะ เห็นว่าพลาดไปทั้งบนทั้งล่างเลย อ่ะ บ่เข้าก็คือบ่เข้า เฮาก็ต้องยอมรับเนาะครับ FC ครับผม ในเมื่อมันบ่เข้าแล้วก็จักสิเฮ็ดจั่งใดครับเนาะ ก็อยากให้เข้าทุกคน เพราะว่าพ่อไวฝันเองซื้อเองครับ FC ครับผม เป็นแนวทางนะครับเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับผม ขอย้ำนะครับเด้อว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางครับผม เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม นะครับเนาะ มักกะจัดขัดกะผ่านครับ มักชอบกะกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยเนี่ยครับ FC ครับ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ข้างหนองใหญ่ๆครับ FC ครับผม กะตั้งใจสิมาออกคลิปให้กับ FC ทุกท่านทุกคนนั่นล่ะ เพราะว่ามันฝันคักครับ FC ครับผม แต่ว่าเห็นชัดๆนะครับเนาะ แต่บ่ได้เป็นตัวเลขดอก แต่ว่ามีคนบอกให้ฟัง มีคนกระซิบข้างหูอยู่ เพิ่นมากระซิบข้างหูบอกนะครับเด้อ FC ครับผม เริ่มต้นจากความฝันเนาะครับเนาะ คือฝันว่าไปบ้านผู้ใดบุครับ FC ผมบ่ฮู้จักเขาเจ้าเด้ ไปแล้วบัดนี้ก็จักเป็นไปหยัง ไปบ้านเขาเจ้าก็ได้ ไปเห็นนั่นไม้แป้นปีกนะครับ จะแป้นไม้เป็นแผ่นเป็นแผ่นนะ เขาเจ้าตัดไว้ เขาเจ้าเป็นไม้เก่าๆ ไม้ม้างออกจากเฮือนเขาเจ้า ไม้ฝาแอ้มบ้านละ แอ้มเฮือนนั่นละ พอดีไปเห็นแล้วก็เลยว่ามีความคิดว่าสิตีเป็นกล่องนะครับเนาะ ความยาวก็ประมาณวาหนึ่งนี่แหละครับ แต่ละแผ่น แต่บางแผ่นก็มีสั้นคาศอกแน่ คาแขนแน่ มันหลายแผ่นเนาะครับนะ แป้นปีก เป็นแป้น เป็นไม้แป้นครับพี่ผม ไม้ฝาเฮือนสมัยเก่าเฮานั่นล่ะ ก็เลยไปเอามาตีเป็นกล่อง อันยาวๆ สองแผ่น อันสั้นคาแขนนี่สองแผ่นครับพี่ผม ตีเฮ็ดเป็นกล่องไว้นะครับเนาะ กำลังตีไม้ปกปกปกอยู่ เอาตะปูตอกใส่นะครับพี่ผม บัดนี้ ไปเทิงเห็นพ่อใหญ่กลครับ พ่อใหญ่กลนี่คือเคยไปเฮ็ดคลิปเพิ่นนะครับเนาะ ก็บ่คือพ่อคือหนังนะครับ แต่ว่าไปฝันเห็นเพิ่น เพิ่น มาเอิ้นเพิ่นมากับผู้ชายสองคนแต่ผู้ชายก็เห็นเป็นลางๆครับแต่ว่าเห็นชัดคือพ่อกลเห็นเพิ่นชัด เพิ่นว่าพ่อไหวพ่อไหวท่านว่าเฮ็ดหยังว่าท่านว่า เอากำลังตีกองโยนแม่พ่อว่าท่านมันเพิ่นถามพ่อไหวมาพ่อไหวก็ว่าพ่อไหวกำลังตีกองอยู่เฮ็ดกองเฮ็ดให้หยังล่ะซั่นจักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเฮ็ดกองก็ได้ครับอยู่ซี่ครับผม แต่เลย อัน มีผู้ชายผู้หนึ่ง เพิ่นพ่อกลเพิ่นว่ามาพี่มาพี่ว่าซั่นว่ามีแนวหนึ่งสิเว้าให้ฟังว่าซั่น บาดมีเสียงผู้ชายผู้หนึ่งกระซิบอยู่ข้างหูของพ่อไหวครับ FC ครับ เพิ่นว่า อัน95เด้อ95เด้อว่าซั่น จักเพิ่นไม่ว่าหยังนะ95เด้อ95เด้อพ่อไหวก็ฟังอยู่ที่แรกก็บ่สนใจดอก เพิ่นละเว้าดู95เด้อ95เด้อว่าซั่นว่า กำลังสิไป มีผู้หนึ่งว่า บ่แม่น95มัน96ว่าซั่นว่าผู้หนึ่งก็ได้ครับ FC ผม บ่แม่นบ่แม่นเป็น96ว่าซั่น เอ้า เขาเจ้าบอกเลขบ่ว่าซั่นคิดในใจครับ FC ครับ คิดในใจว่าเขาเจ้าบอกเลขก็เลย ก็บ่สนใจ แต่ว่าจำได้อยู่เพิ่นเว้าบ่สนใจว่าเขาเจ้าบอกเลขบอกหยังก็บ่สนใจดอกก็เลยว่า อย่าลืมเด้อซั่นว่า95 95ซั่นว่าผู้หนึงเพิ่นว่าบ่แม่นบ่แม่น96 96ว่าซั่นผู้หนึงก็ได้ครับ FC ครับผม บัดนี้ก็ เลยย่างไปหาพ่อกลแต่ว่าหม่องพ่อกลนั่งอยู่หั่นครับ FC ผมเพิ่นย่างเข้าใต้ตารางบ้าน เพิ่นถือกล้วยมาหวีหนึ่ง หวีบักใหญ่เลยครับอันหน่วยกล้วยอัน ท่อแขนนี่แหละ เป็นกล้วยหอม ครับ FC ผม ท่อแขนนี่ หวีหนึ่งเต็มๆเลยเพราะว่าเห็นกล้วยเพราะว่าขึ้นยากบัดนี้ครับขึ้นอยากกินกล้วยน้ำเพิ่น ก็เลย ย่างไปหาเรา มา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 กินเขาว่าซั่นว่าแต่ว่าเหลียวไปบ่มีเขามีแต่กล้วย กับอัน หมักซีดา กับไอ้ ฝรั่งครับพี่ครับผมกล้วยหนึ่งหวี กับฝรั่งสามลูก กองหนึ่งมันมีสามลูกอีกกองหนึ่งก็มีสามลูก กล้วยเอาไว้ระหว่างกึ่งกลาง เขาจะวางไว้อย่างนั้นครับพี่ครับผมวางกล้วยพ่อคนก็บอกว่าเอ้ากินข้าวกินข้าวไอ้พ่อไหวก็มองเห็นกล้วยก็นึกอยากกินกล้วยรอให้พ่อกลอ่ะดึงกล้วยมาให้สักลูกหนึ่ง ก็รออยู่งั้นแหละแกก็ไม่ดึงมาให้ แกเลยว่าอย่างนี้ พ่อไหวสันว่าเป็นภาษาอีสานเนาะครับเนาะ อันได้ยินเพิ่นว่าสันว่า เจ้าอัน เอียงเนาะพ่อไหวก็จำบ่ได้คำว่านี่เนาะครับเนาะอัน เพิ่นว่าอันนี้ล่ะเพิ่นเว้าไปอยู่นี่ล่ะครับพี่ชื่อผมเพิ่นว่าพ่อไหวนี่เป็นอีหยังบุ พ่อไหวกับตาจ้องเบิ่งตั้งแต่กล้วยบ่สนใจคำว่าของเพิ่นน่ะก็สิจำบ่ได้ครับตาเบิ่งแต่กล้วย กับ ฝรั่งกองละ3ลูกมีอยู่2กอง ครับมีอยู่2กองนะครับว่า แล้วก็ มองอยู่งั้นแหละรอให้แกดึงกล้วยให้กินเพราะก็แกก็ไม่ดึงให้กินสักที ก็เลยตื่น สะดุ้งตื่นขึ้นมาสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งทวนความฝันของตัวเองอยู่ แต่ว่าฝันยาวครับพี่ซีผมมันจำไม่ค่อยได้มันจำได้แค่เราไปจ้องมองแต่กล้วยกับกองไอ้ฝรั่ง กองละ3ลูกมีอยู่2กอง ทำไมไม่เห็นเป็นตัวเลขแต่ว่าเป็นตัวเลขที่เขาบอกให้คือ59กับ69แต่ว่ากล้วย ที่หวีหนึ่งที่วางอยู่กับฝรั่ง3ลูกอ่ะก็เลยมาตีเอาปริศนาตรงนั้นเพราะว่าเห็นตรงนั้นชัด393หรือ363งวดนี้ครับ FC ครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นความฝันเพิ่งต่องวดนะครับเนาะก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวรอฝันแม่นๆรอฝันใน ชัดๆให้เป็นตัว แต่ส่วนมากพอไว้ถ้าเลขได้ตีเอานี่มันส่วนมากมันจะเข้าครับเลขเขามาบอกเป็นตัวนี่เห็นเป็นตัวนี่ไม่เข้าแต่ว่ามากระซิบบอกอะเข้า ก็ไม่แน่มันก็อาจจะเป็นไม่59ก็69นี่แหละส่วน3ตัว393แล้วคือว่า363มันเอาหัวขึ้นหัวลงนะครับ FC ครับผม393หรือ363แต่95 96พ่อไหวก็ลืมครับพี่เพิ่นว่า95กับ96เด้อครับเด้อเพิ่นบ่ได้ว่า595 59 56ดอก95 96นะครับเนาะ ย่านลืมไปเขียนเอาไว้แต่ว่าเวลาเว้าก็สิสับสนในจักหน่อยครับ FC ครับผม อันนี้เป็นความฝัน ของพ่อไหวนะครับเนาะ ฝันต่องวดครับ FC ผมนะครับนะเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ FC ผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อันนี้เป็นเพียงแนวทางซื้อนะครับเด้อแต่ว่าพ่อไหวฝันตัวไหนซื้อตัวนั้นนะครับ คันบ่มักเก้าก็เอาหัวลงก็เป็น6นะครับเด้อส่วนหลายนะครับเนาะมันสิมาออก เบิ้ลอีกบ่ก็เฮาก็บ่ฮู้คือกันครับ FC ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับผมขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม